ทำงานประจำนะคะเราใช้แรงของเรานะคะบางทีก็ใช้เฉพาะกายไม่ได้ใช้จิตในการที่จะให้บรรลุเป้าหมายวันไหนเราหมดแรงเราก็หมดเงินวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันที่สองเจ้าของกิจการก็เหมือนกันนะคะเราต้องใช้แรงของเราเหมือนกัน เราหมดแรงวันไหนเงินก็ไม่มาเหมือนกันแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายมันอยู่คนละฝั่งนะสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะคะงานประจำกับเจ้าของกิจการขนาดย่อย ก็คืออยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งที่ต้องใช้เราต้องทำเองอะ เราไม่มีเครื่องผ่อนแรงอะนะคะถ้าเราหยุดวันไหนมันก็คือจบ แต่เราจะทำอย่างไรวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเราต้องชัดนะเราจะเคลื่อนมาอยู่ฝั่งขวา ฝั่งขวาคือเราใช้ระบบ ในการทำงานนะคะก็เราท่านลองดูนะอาจารย์ยกตัวอย่างนะว่าเจ้าของ เค เอฟ ซี อะค่ะ เขาประสบผลสำเร็จเมื่ออายุหกสิบปีนะ แต่ทำไม เขาจึงประสบผลสำเร็จในฝั่งขวานะคะซึ่งใช้ระบบในการทำงานท่านลองดูสิคะว่าร้าน เค เอฟ ซี นะคะที่เขาโตไปทั่วโลกอ่ะ เขามายืนขายของเองไหมเจ้าของกิจการอ่ะเขาไปเที่ยวทั่วโลกอะค่ะ แต่เงินไหลเขาตายไปมันก็เป็นมรดกตกให้ลูกหลาน มันก็เหมือนกันกับธุรกิจเครือข่ายนะคะแต่พวกเรานะคะทุกคนไม่สามารถที่จะไปเหมือนเจ้าของ เค เอฟ ซี ได้ไม่มีใครฟลุกเหมือนเจ้าของ เค เอฟ ซี เพราะอย่างน้อยกว่าที่เขาจะผ่านตรงจุดนี้ได้นะคะเขาต้องใช้ทุนจำนวนมากแล้วกว่าที่จะผลักดันมาเป็นเจ้าของ เค เอฟ ซี อย่างทั่วโลกได้นะคะเขาต้องต่อสู้ต้องต่อสู้ต้องวางแผนต้องใช้ความพยายามสูงมากเลยแล้วน้อยมากเลยนะคะคนที่จะฟลุกเหมือนเจ้าของ เค เอฟ ซี แต่วันนี้ดีไหมที่เราไม่ต้องเหนื่อยเราไม่ต้องลงทุนสูงเหมือนเจ้าของ เค เอฟ ซี แต่ถ้าเกิดเราทำผลลัพธ์เหมือนเขาเลยก็คือแพลตฟอร์มของไฮวันช็อปของเราไงนะคะที่ทุกคนอธิบายไว้หมดแล้วนะคะว่าแพลตฟอร์มของเรานะคะ เหมือนกับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์หลายหลายห้างที่โตไปทั่วโลก ฟังดูให้ดีนะโตไปทั่วโลกแต่ละห้างสามารถทำเองได้หมดเลยเราจะหลับเราจะตื่นเราจะนอนเราจะไปเที่ยวทั่วโลกมันยังผลิตเงินให้เรานะคะแล้วการลงทุนที่นี่คือต่ำมากเลยการใช้ความพยายามอาจารย์บอกว่าต่ำมากเลยเพราะอะไร แพลตฟอร์มไฮเวิร์ช็อปนะคะท่านประธานบริษัทนะคะวางแผนเราตั้งแต่ต้นจนจบ ให้เราเรียบร้อยแล้วมีระบบการเรียนรู้ทุกอย่างนะคะวิทยากรอันทรงพลังหมดเลยมีพี่เลี้ยงมีโค้ชมีวิชาความรู้ทุกอย่างที่จะผลักไปสู่เป้าหมายของท่านนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อยู่ที่ตัวเราวันนี้ที่เราไม่สำเร็จอันที่หนึ่งเราไม่มีความเชื่อเราไม่มีความศรัทธาพอว่าไฮเวิร์นช็อปสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ท่านสู่อิสรภาพทางด้านการเงินได้นะคะแล้วเรายังมีวิธีการเดิมๆหมายความว่ายังเอานิสัยเดิมมาทำกับธุรกิจเครือข่ายหมายความว่าหลายคนที่เข้ามาทำไมล้มเหลวทำไมล้มเลิกเพราะคนที่เข้ามาคือบางครั้งเขายังใช้นิสัยเดิมไงนิสัยบอกว่าเวลาทำงานแล้วต้องได้เงินเขาโฟกัสที่เงินนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเวลาเข้ามาแล้วสามเดือนไม่ได้เงินก็ออกไปนะคะเพราะเป้าหมายของเขาคือเงินนะคะจริงๆการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะตรงนี้เราต้องอาศัยเวลาที่อาจารย์บอกว่าบางครั้งเราต้องทำงานควบคู่กับงานประจำของเราแต่ใช้นอกเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงศึกษาให้จริงจังเพราะการทำธุรกิจเครือข่ายมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเวลาท่านเข้ามาแล้วค่ะท่านต้องฝึกท่านต้องเรียนรู้ท่านต้องอบรมวิชาต่างๆนะเพราะว่าการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบผลสำเร็จมันต้องใช้ถึงจิตวิญญาณ ถึงแรงปรารถนาอันแรงกล้านะคะอย่างน้อยท่านต้องเรียนรู้หกเดือนนี่พื้นฐานนะแล้วการที่จะประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างน้อย สามถึงห้า ปีเหมือนคนอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะว่าสองอย่างที่เปรียบเทียบกันนะคะคนที่ คนหนึ่งขนน้ำไปใส่โอ่งพอขนปั๊บเขาได้น้ำเลยเขาดีใจขนปั๊บได้น้ำเลยเขาดีใจวันไหนเขาไม่ขนน้ำก็ไม่มีน้ำขนกันตลอดชีวิตนะคะอันที่สองอีกคนหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้ขนน้ำเลย แต่เขาต่อท่อเขาร้อยเรียงเขาร้อยเรียงด้วยจิตวิญญาณด้วยกายและจิตเพราะเขารู้ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรนะคะน้ำไม่ไหลวันแล้ววันเล่าเขาพยายามต่อท่อวันแล้ววันเล่าสุดท้ายเวลาเขาต่อท่อเสร็จนะคะเขาเปิดก๊อกน้ำ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะน้ำจะไหลลงมาสู่โอ่ง โดยที่เขาไปเที่ยวไหนก็ได้แต่อีกคนหนึ่งนะคะ ต้องการให้น้ำใส่โอ่งเลยนะก็ขนทุกวันทุกวันตรงนี้นะคะเขาเปิดก๊อกน้ำไหลไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีแรงแล้วหมดแรงแล้วอาจจะป่วยไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องแยกให้ชัดเลยว่า ธุรกิจไฮเวิร์คช็อปด้วยองค์ประกอบของบริษัทมันใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ตัวเรานี่แหละต้องมาให้ชัดเจนว่าการทำงานของเราอ่ะเรารู้จริงแล้วยัง เราทำถูกแล้วยังนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วิชาต่างๆบอกว่าที่นี่มีพี่เลี้ยงที่สุดยอดทำไมท่านอาจารย์ไสยาคุยตลอดเวลาเลยว่า เราอย่าทำแบบขายของถ้าเกิดเราขายของก็คือเหมือนงานประจำเพราะเราต้องการเงินเร็วนะแต่การทำธุรกิจตัวนี้เราทำกับคน เราพัฒนาคนค่ะ ทรัพยากรมนุษย์ของเราคือทรัพย์สิน ที่จะทำงานแทนเราในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราต้องมาทำความเข้าใจในการทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องนะคะแล้วอาจารย์บอกได้เลยนะคะพวกเรานะคะทำแบบมุ่งมั่นทำแบบใจเย็นทำแบบถูกต้องโดยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มนุษย์ วันหนึ่งสุดท้ายท่านก็พร้อมที่จะเปิดก๊อกน้ำก็คืออิสรภาพทางด้านการเงินท่านไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เงินก็ไหลเหมือนก๊อกน้ำที่ไหลตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถูกที่ถูกทางถูกเครื่องมือแล้วแต่ตัวเราต้องเข้าแถวทำความเข้าใจนะทำตั้งกายจิตโดยการใช้จิตนี่แหละที่ท่านอาจารย์ไสยาบอกว่าเข้ามาทำให้เต็มที่เลยนะคะแล้วเราจะพบกันความสำเร็จของมนุษย์เงินล้านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็ บริษัทไฮใช่แน่นอนค่ะ เรามาสำรวจกันนะคะว่า เราไม่สำเร็จที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ในวันนี้เราพอจะมองออกนะคะ ว่าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจอ่ะ เราต้องทำทำอะไรทำสี่คน คนที่รักสี่คน รวมตัวกันรับเงิน สี่สิบห้า ล้านนะคะ เราใช่แน่นอน บริษัทให้ใช่แล้ว เราก็ตัวเราก็ทำในสิ่งที่ใช่แน่นอน แล้วก็มันเป็นเรื่องไม่ยากเลย ห้าพันสองร้อยห้าสิบ กับคนที่เรารักสี่คน เรามารวมตัวกัน รวมตัวกัน และรวมตัวกัน เราก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ต้องขอบคุณท่านวิทยากรทุกๆท่านเลยนะคะ ตั้งแต่อาจารย์ อรไทยสารพัฒน์นะคะ อาจารย์ หนึ่งพัน ล้านนะคะ อาจารย์หนึ่งฟ้า อาจารย์ธัญลักษณ์ แล้วก็อาจารย์นงรัตน์นะคะ เราเจอกันนะคะ ใครอยากเพิ่มเติมความรู้ พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะ พี่พิมพ์จะพูดอยู่ในห้องสภากาแฟในเรื่องเกี่ยวกับ การ การ สินค้าฟรีฟันนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็ ห้าโมงเย็น เราจะยังมีจิตรพัฒน์สอนอยู่นะคะ หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้ เจอหัวข้อเด็ดๆอีกค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ นอนหลับฝันดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ